สวัสดีคุณผู้ชมจ้า เม้าส์มอยเกมตามใจฉันมาแล้วนะครับ Mobile Suit Gundam Extreme versus Maxiboost On มาแล้วจ้า ถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับ 機動戦士ガンダム Extreme versus Maxiboost On จ้า โอเค นี่คือแผ่นโซนเอเชียโซน สาม นะครับคุณผู้ชม ผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆนี่เองนะครับผม เราจะมา unbox กันนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผม แกะพลาสติกไปแล้วแล้วก็เล่นไปแล้วเพียงส่วนหนึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมารีวิวหลังเล่นโดยสังเขปนะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูกล่องกันเลยนี่ฮะคุณผู้ชมคงได้เห็นไปละนี่คือหน้าปกครับนี่หน้าปกก็จะมี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด G-Cell อันนี้จะเป็น Barbatos ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอท เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น Akatsuki โอเคส่วนด้านหลังนี่เอาเถอะเอาประมาณนี้ละกันครับคุณผู้ชมสำหรับปกของ กิโดเซนชิกันดั้ม Extreme versus Maxiboost On นะครับโอเคเสร็จแล้วทีนี้ครับนี่นี่คือสันปกครับนี่สันปกของมันเป็นแบบนี้เลยจ้าแล้วก็มาดูข้างหลังกันบ้าง ก็จะเขียนว่า Resonate with Extreme Evolution แล้วก็ขยี้ว่า detail ของเกมเป็นอย่างไรสรุปโดยรวมก็คือเกมนี้มีให้หุ่นให้เล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หุ่นจาก สามสิบหก กันดั้มนะครับหมายถึงว่า เนื้อเรื่องกันดั้มเนี่ยมีทั้งหมดกี่ภาคแต่ว่าในนี้เขาเขียนว่ามาจากกันดั้มทั้ง สามสิบหก เรื่องครับประมาณนี้ละกันโอเคนี่ฮะซึ่งเกมนี้สามารถเล่นได้ สอง คนหมายถึงเล่นออฟไลน์นะครับแล้วก็เล่นออนไลน์เนี่ยเล่นได้สูงสุด สี่ คนจ้านี่แล้วก็ต้องใช้ พี เอส Plus ในการเล่นนะครับแล้วก็ใช้ความจุ สิบเอ็ด กิกครับคุณผู้ชมนี่ฮะแล้วก็ Voice Subtitle English ครับอ่านี่โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับกล่องต่อไปนะครับเราจะมาเปิดกล่องกันเด้อนี่เรามาดูตรงนี้กันก่อนก็จะมีคู่มือด้วยครับนี่มีคู่มือกับ เป็นโค้ดดาวน์โหลดครับคุณผู้ชมซึ่งโค้ดดาวน์โหลดที่จะได้นี่ก็ตามนี้เลยครับก็จะมี Gundam Barbatos Lupus Rex มาแล้วก็จะมี ทีมของ PlayStation สี่ มาด้วยนะครับคุณผู้ชมต่อไปนะครับนี่ฮะก็จะได้อ่า Mobile Suit Gundam Battle Operation ทู Operator ซี ซี Awa อันนี้เอาเป็นว่าผมขออนุญาตผ่านละกันนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับผมก็ไม่ได้เล่นเกมเนี้ย Battle Operation เนี่ยนานมากแล้วนะครับโอเคและนี่ก็คือ Product Code นี่โอเคครับผมต่อไปนะครับก็มาดูอันนี้เป็นคู่มือเล็กๆนี่ นี่ฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็เป็นวิธีการบังคับเล่นครับผมอ่าโอเคเสร็จแล้วทีนี้ครับความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมผมเชื่อว่าหลายคนคิดว่าแผ่นเนี้ย เป็นภาษาอังกฤษแน่นอนนะครับแต่เอาจริงๆแล้ว คุณผู้ชมดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูหลังแผ่น ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าเนาะขอลองดูหน่อยนะกัน นี่ฮะคุณผู้ชมสังเกตนะครับ เห็นคำว่า พี แอล เจ เอส ไหมครับ เอาง่ายๆเลยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะเคยสังเกตโค้ดที่เขียนว่า บี แอล เจ เอส ไหมล่ะครับ ซึ่ง บี แอล เจ เอส เนี่ยก็คือจะเป็นแผ่นของโซนญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งทีเนี้ยในกรณีของกันดั้มตัวเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนภาษาในเครื่อง PlayStation สี่ เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว ตัวเกมจะเป็นภาษาญี่ปุ่นจริงๆเลยครับผม ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ พูดถึงตัว demo ตัวนี้ไปละอ่ะผมก็ให้คุณผู้ชมดูแล้วเฮ้ยมันเปลี่ยนภาษาได้จริงด้วยว่ะเออประมาณนี้แต่ต้องบอกว่า อันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมา ทำให้คุณผู้ชมดูนะครับผมในตอนท้ายคลิปเนาะโอเคซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะมีเกมไทโกะโนทัตสึจินของ PlayStation สี่ ด้วยรวมทั้ง Final สิบห้านี่แหละครับที่เป็นแผ่นโซนเอเชียโซนสามนี่แหละ มันจะเป็นแผ่น โค้ดเป็น บี แอล เจ เอส หรือ พี แอล เจ เอส เนี่ยประมาณนี้ครับอ่าอันนี้ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นได้หรือไม่สำหรับใครที่อยากเล่นภาษาญี่ปุ่นเนาะให้คว่ำแผ่นและดูรหัสตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เลยครับจะเป็น บี แอล เจ เอส หรือ พี แอล เจ เอส ว่ากันไปจ้าโอเคก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนที่ยังไม่ทราบแล้วกันนะครับในเรื่องแผ่นโซนสามบางแผ่นที่มันจะเป็น บี แอล เจ เอส พี แอล เจ เอส เนาะโอเคเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเข้ามาที่หน้าจอของ PlayStation สี่ แล้วนะครับนี่ฮะ คุณผู้ชม จะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยฮะนี่คือหน้าจอของ Play สี่ ผมนะครับซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นทีมกันดั้มที่ผมใส่โค้ดจากเกมนี้ลงไปละเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเนี่ยผมพยายามกดซ้ายขวาไปเรื่อยๆให้คุณผู้ชมดูเต็มๆฮะทีนี้ถ้าคุณผู้ชมกดบนนะครับนี่ฮะมันก็จะเป็นรูป อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด แบบนี้นะครับผมแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าเอาจริงๆอ่ะมันจะมีเสียงเพลงด้วยคุณผู้ชมก็สามารถไปปรับเสียงเพลงได้ที่ อ่าเนี่ยครับไปที่ เดี๋ยวนะครับนี่ฮะเสียงและหน้าจอแล้วก็ เปิดเสียงเพลงจากระบบได้เลยครับมันก็จะมีเสียงเพลงมา นี่ฮะประมาณนี้ละกันครับเอาง่ายๆเลยครับคือทีมเนี้ยถ้าคุณผู้ชมเปิด เสียงเพลงจากระบบนะครับมันก็จะมีเสียงเพลงมาเนาะแต่ถ้า ไม่ได้ติ๊กเสียงเพลงจากระบบมันก็จะเงียบแบบนี้ครับคุณผู้ชมอ่าโอเค เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยจ้าทีนี้ถ้ากดลงครับนี่ฮะมันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้เลยฮะอ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมครับไป นี่เข้าเกมแล้วจ้านี่ครับ Mobile Suit Gundam Extreme versus MaxiBoost On จ้าอ่าผมขออนุญาตเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมเบาเรียบร้อยจ้า ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงนะครับว่าผมแนะนำนิดนึงถ้าจะเอาไปไลฟ์สด cast เกมนะครับ ขอให้ระวังเรื่องของเพลงด้วย เพราะบางเพลงเนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ พวกเพลงประกอบกันดั้มไม่ว่าจะเป็นเพลงร้องหรือเพลงซาวด์แทร็กอะไรประมาณนี้ฮะเนี่ยผมเบาไว้ก่อนเลยเนี่ยฮะนี่คือตัว demo ของเกมครับผม ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นตัว demo เดียวกับในตัว arcade มั้งครับอ่าตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าเกมเลยละกันเนาะ เนี่ยผมเข้าเกมมาแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็ปึ๊บนี่มันก็จะมีการ connecting login ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเปิดเล่นตอนแรกสุดนะครับ เขาจะให้เรายืนยัน confirm อะไรนู่นนั่นนี่ก็กดไปเลยครับประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ผมเข้าเกมแล้วนะครับสำหรับ Mobile Suit Gundam Extreme versus MaxiBoost On นะครับ คุณผู้ชมสังเกตที่ Lux ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ซึ่ง Lux ที่ผมเอามาเนี่ยครับ มาจาก Navi ครับนี่ซึ่ง Navi เนี่ยก็จะมีให้เลือก Player Navi Battle Navi ประมาณนี้ครับ แต่ว่า Player Navi บางบางตัวนะครับ คุณผู้ชมต้องใช้ จี พี ปลดนะครับเนี่ยฮะอย่างเช่น เมลินฮอคเนี่ยจะเป็นชุดซาฟใช่ไหมแต่ว่าที่เป็นชุดช่วงหลังของเรื่องเนี่ย คุณผู้ชมก็ต้องใช้ สามหมื่น จี พี ในการปลดครับ แล้วก็อ่ามันมีเรื่องของอะไรอะ Intime Intimacy ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยเหมือนกับว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ผมขอผ่านแล้วกันเพราะผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นระบบอย่างไรเนาะอ่าโอเค และเหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนการ์ดดีไซน์อะไรนู่นนั่นนี่ pilot นี่ฮะจะบอกจะบอกว่า pilot เนี่ยครับคุณผู้ชมสามารถปลดชุด pilot ได้เนี่ยเนี่ยฮะโอ้โหเนี่ยชุดนี้ก็มา ใช้ สามหมื่น จี พี ในการปลดได้ครับประมาณนี้ฮะอ่าแล้วก็ communication message communication message ก็คือจะเป็น message ในกรณีที่เราเล่นในฉากต่อสู้ปกติครับ ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ background music เปลี่ยนเพลง แล้วก็ favorite mobile suit ก็คือคุณผู้ชมสามารถใส่หุ่นที่เราใช้ประจำเนี่ยลงในนี้ได้ครับผม อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้ครับผมขอไปที่แกลเลอรี่ครับ นี่ฮะ แกลเลอรี่ก็จะมี media เนี่ย media ก็คือจะดูเป็น เอ็ม วี ของกันดั้มเรื่องนั้นๆ อย่างเช่นเราเลือกหุ่นจากเรื่องกันดั้ม Double O อย่างเงี้ย อ่า มันก็จะเป็น demo Double O อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเกมตามปกติอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมเคยเล่นพวกกันดั้มตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยอ่ากันดั้ม versus ยุคแรกๆเลยอ่ะมันก็จะประมาณนี้เลยฮะ อ่า แล้วก็จะมีให้ดูข้อมูลหุ่นอะไรต่างๆ นานา figure อย่างเงี้ยครับนี่ฮะ มีฟิล figure ด้วย โอเค แล้วก็ ถ้าพูดสรุปโดยรวมเลยนะครับ จะบอกว่าโหมดทุกโหมดเนี่ย ก่อนหน้านี้ในตัว demo เนี่ย ไม่สามารถเล่นบางโหมดได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเต็มเนี่ย เอาง่ายๆเลยครับ คุณผู้ชมสามารถเล่นได้ทุกโหมดเลยจ้า โอเค เอาเป็นว่าเรามารีวิวหลังเล่น กันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นไปเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะ ซึ่งเบื้องต้นที่ผมเล่น Branch Battle Solo ไปนะครับ หรือเล่น Arcade Mode เนาะอ้าวเรียกภาษาบ้านๆแล้วกันว่า Arcade Mode จะบอกว่าหลังจากที่ผมเล่นไปแล้วคือ อารมณ์คล้ายๆกับ Full Boost ตัว Full Boost นะฮะที่ผมเคยพูดไปนานละของ PlayStation สามนะฮะก็คือมันจะมีเรื่องของ เรื่องของการเก็บ จี พี ด้วย ซึ่งใน Full Full Burst เนี่ยอ่ามันจะเป็นการเก็บ จี พี สามารถเอาไปซื้อหุ่นได้นึกออกไหมครับ อารมณ์เหมือน Street Fighter ห้านะฮะ แต่ว่าในกรณีเนี้ย การเก็บ จี พี อันเนี้ยจะต่างจาก Full Burst นิดนึงก็คือ จะไม่สามารถเอามาซื้อหุ่นได้ จะเอาไปปลดพวกนาวีชุด Pilot อย่างที่ผม ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับ นอกจากนี้เนี่ยจะเน้นเก็บ figure ด้วยก็คือพอเคลียร์ฉากนั้นๆแล้วเนี่ยอ่ะก็จะได้ figure มาให้ดูอะไรประมาณนี้ครับผมโอเค คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่นะครับ แต่เอาเป็นว่าใครที่คิดถึงเกมกันดั้มแนว versus แบบนี้นะครับ ขอบอกเลยว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม โอเค อ่า ก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรีวิวหลังเล่น Mobile Suit Gundam Extreme versus Maxiboost On หรือ Kido Senshi Gundam Extreme versus Maxiboost On นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้เกร็ดความรู้ นิดนึงละกันครับ เมื่อกี้คือตอน unbox ก็เป็นเกร็ดความรู้แบบนอกเรื่องแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ สอง อย่างที่จะพูดถึงเกี่ยวกับเกมนี้ล้วนๆครับ ก็คือคุณผู้ชม ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเกมนี้สามารถเล่นได้ สอง คนนะครับนี่ฮะเล่นได้ สอง คน ซึ่งนี่ฮะเราไปปรับเล่น สอง คนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยฮะเนี่ยฮะเราเข้าไปปรับเนี่ยสมมุตินะครับเนี่ยเป็นคอมใช่ไหมเนี่ยฮะ เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะสู้กับเพื่อนอย่างเงี้ยฮะอ่ะ สอง พี เราก็เลือกมาที่สีแดงได้เลยสีแดงก็คืออีกฝ่ายหนึ่งคือเกมนี้เราจะเล่นฝ่ายละสองคนนะครับอ่าทีเนี้ยพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมจะเล่นสองคนสู้กันเองเลยเนี่ยคุณผู้ชมก็มาปรับ สอง พี ที่สีแดงได้เลย แล้วก็ หนึ่ง พี ที่สีน้ำเงินคนใดคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมไปปรับอ่า สอง พี แบบนี้นะครับก็เท่ากับว่าอ้าว เพื่อนาย A นาย B ร่วมกันสู้กับคอมซะงั้นอะไรประมาณนี้ครับอ่าโอเค และปิดท้ายคลิปนี้ครับ ผมขอออกจากเกมก่อน เราจะมา เปลี่ยนภาษากันอีกแล้วครับท่าน ซึ่งผมก็เคยเปลี่ยนภาษาให้คุณผู้ชมไปละในตัว demo แล้วทีเนี้ยผมก็ได้พูดถึงโค้ดแผ่นตัว พี แอล เจ เอส ไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับ ทีเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนภาษาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นนิฮงโกะละ นี่คุณผู้ชมครับ ไอคอนเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยครับ ก็จะเป็นคิโดเซนชิกันดั้ม blah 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 มากาชิมากิชิบูสโตออนอะไรประมาณเนี้ย เข้าเกมครับผม นี่ฮะ พอเข้าเกมปุ๊บ นี่เป็นคิโดเซนชิกันดั้มมือแล้วก็ลงท้ายด้วยมากิชิบูสโตออนเลยครับ และทีนี้พอเข้าไปปุ๊บเนาะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะ โอเค title ครับ มาแล้วนี่ฮะคิโดเซนชิกันดั้มมือแล้วก็ข้างล่างครับเป็นซอสสื่อซันไลท์ซอสสื่อซันไลท์ เอ็ม บี เอส เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยฮะ แล้วพอเข้าเกมปั๊บนี่มันก็จะขึ้นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้เลยครับ จุ๊บจุ๊บแบบนี้เลย นี่มาแล้วครับ เนี่ยทุกโหมดมันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยครับผม โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ Kido Senshi Gundam Extreme versus Makishi Boost On หรือ Mobile Suit Gundam Extreme versus Maxi Boost On นะครับ ที่ผมเอามา inbox เอ้ยขออภัย <laughs> เอามา unbox ตัวแผ่นโซน สาม กันนะครับ แล้วก็รีวิวหลังเล่นโดยสังเขปจ้า ก็ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับว่าใครที่เป็นแฟนกันดั้ม ตัว Versus ตั้งแต่ยุคแรกเลยเนี่ย ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม โอเค ยังไงก็ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะเล่นเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปครับ คือไปเปลี่ยนภาษาได้เลยครับผม แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อแผ่นที่มันเป็นของญี่ปุ่นจริง ๆ เนี่ยอ่ะอันนี้ไม่ว่ากันครับ แต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นแผ่นญี่ปุ่นจริง ๆ เลยเนี่ยที่หมายถึงว่าซื้อจากญี่ปุ่นมาเลยอย่างเงี้ยฮะผมเชื่อว่าน่าจะสามารถเปลี่ยนภาษาได้เช่นกันนะครับ คุณผู้ชมก็ ลองไปเปลี่ยนภาษาดูละกันถ้าได้ก็ช่วยคอมเมนต์มาละกันนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับอ่าผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมานะที่ดีด้วยจ้าอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วครับกันดั้มอิคิมัสสวัสดีครับ